นครราชสีมาครับ
โอเค
หนองคายครับ
เออ
นนทบุรีค่ะ
เฮ้ยนนท์ยังไม่โดนอีกเหรอ
ลำปางครับ
เฉียดเฉียด
ลำปาง
พิษณุโลกค่ะ
โอเค
เลยค่ะ
เอาเลยไปแล้ว
เลยไปแล้ว เลยเข้าหัว เลยเข้าหัว
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาดูรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงในซีซั่นที่ 27 กันนะครับซึ่งซีซั่นนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าชอบมากครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารครับนั่นก็คือซูชินั่นเองซูชิแมเนจซูชิมหาภัย พ่อครัวแม่ครัวเข้าครัวครับแม่ครัวหยิบมีดมาสับปั๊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 บโอ้โหซอยยิกเลยพ่อครัวทุบโต๊ะสับป้าป้าป้าบ หั่นซูชิออกมาปาดไปให้แม่ครัวถึงแม่ครัวหั่นปุ๊บพ่นไฟป้าฮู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 ควงหมุนตีลังกา18ตลบแล้วก็ปาดเสิร์ฟเป็นซูชิรถถังฝั่งธน แม่แค่แอนิเมชันนี่ก็แบบเร้าใจแล้วนะคือผมชอบนะซีซั่นที่มันเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวเราแบบเนี้ยดีกว่าซีซั่นก่อนๆที่มันหลุดออกนอกโลกไปนะครับมาเรามาดูกัน เรามาดูกันว่าซีซั่นนี้มีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับผมจะเน้นเฉพาะอันที่มันสำคัญสำคัญเหมือนเดิมนะครับเริ่มที่ซีซั่น ทุยเริ่มที่ขั้น10ก่อนเลยเป็น skin ดาบคาตานะสีฟ้าสวยเลยนะ Oriental Print นะครับ skin ดาบคาตานะ ลายสีฟ้าสวยๆแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ สวยแต่ว่าก็ไม่สุดนะน่าจะทำให้ถือหน้าล็อบบี้ได้จะดีมากเลย แล้วก็ขั้น15ครับนี่เป็น skin รถสปอร์ต สีฟ้าแดง มีลายหน้ายักษ์อยู่ตรงกลางรถด้วยก็จัดว่าสวยอยู่แปลกตาดี
น้องหมอเลยนะกระเด็น
ไม่ได้หาหรอก
มาเลย
และข้ามมาที่ขั้น50เลยครับอะไรไม่สำคัญผมก็จะข้ามไปเลยนะฮะขั้น50นี่จะเป็นชุดเซ็ตของตัวผู้หญิงครับว่าชุดแม่ครัว เป็นแม่สาวรอยสักนะ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับรอบนี้มี4ชิ้นนะหมวกเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ข้ามมาที่ขั้น80เลยครับนี่เป็น skin ปืนซองพกสวยอยู่นะครับเป็นลายสีฟ้าน้ำทะเล
เมาคีล่า
เอาวิ่งวิ่ง
และมาที่ขั้น125ครับอันนี้จะเป็น skin ระเบิดปลาปักเป้าในชีวิตจริงมันเป็นปลาที่มีพิษนะครับปลาปักเป้าอันนี้เขาก็เอามาทำเป็น skin ระเบิดนะ แล้วก็มาที่ขั้น 150 ครับ อันนี้เป็นโอมากาเสะแห่งความตาย จริงๆมันคือกล่องศพนะครับ อันนี้เวลาเราจัดการศัตรูได้มันก็จะเป็นกล่องศพอยู่บนพื้น
อยู่
โอ้
โอ้อ้าวโอ้โห โอ้โหหมดเกลี้ยงเลย
เหลือกี่ลำเนี่ย
ว้า วว้าว
เรือหายด้วย
ว้าว
และมาที่ขั้น 165 เป็น Airboard Salmon Surfer แก้ท้องว่างยามโดด และมาที่ขั้น 200 ครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าพานซูชิ นี่เป็นรูปดาบแล้วก็มีพานซูชิอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เลเวล 3 ส่วนอันนี้เลเวล 2 ก็จะเล็กลงมาหน่อย อันนี้ก็เลเวล 1และของรางวัลสูงสุดประจำซีซั่นนี้ที่ขั้น 225 ก็จะเป็นชุดประจำของตัวผู้ชายครับ เซตยานางิว้าหล่อเลยนะ อารมณ์เหมือนพวกยากุซ่าเข้าร้านทำซูชิเลย ฮายาโตะใส่ชุดนี้แล้วเท่มากนะครับเนี่ย สวยเลย เสียดายแขนมันไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ แขนมันดูแบบ เป็นชุดเกราะไปเลย มันไม่ค่อยเข้ากับชิ้นส่วนอื่นนะครับ คือทั้งตัวสวยหมดอะยกเว้นแขน เหมือนมือปีศาจเลย และในส่วนภารกิจของซีซั่นนี้ผมต้องบอกว่าผมภูมิใจมากๆเลย ซีซั่นนี้ผมจอง 1,000 เพชร และที่เหลือคือผมเก็บเองหมดเลยวันเดียวเสร็จนะครับเนี่ย อันนี้คือผมทำวันเดียวนะ ได้หมดนี่เลย quest มันก็ง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าซีซั่นที่แล้วจะง่ายกว่านิดนึง แล้วก็ผมลืมบอกไปสำหรับใครที่จองซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าที่ 1,000 เพชรอ่ะ จะได้แถมหน้ากากอันนี้มานะครับ หน้ากากเรียวริ ตรงปากนี่ครับดาบด้วยนะครับว้าวหล่อเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมมีกิจกรรมพิเศษนะครับ ผมจะพาไปค้นหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวเชฟกระทะเหล็ก ประจำซีซั่นที่ 27 นี้กันนะครับ กติกาการเล่นจะเป็นยังไงนั้นก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็จะมีน้องๆใน clan แล้วก็ใน Discord เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการถามคำถามและให้ทุกคนตอบครับ ตอบตั้งแต่หัวแถวไล่ไปยันท้ายแถว ใครที่ตอบช้าหรือว่าตอบซ้ำกับคนอื่นเนี่ยก็จะโดนกำจัดออกจากแถวนะครับ และถ้าเกิดมีคนโดนกำจัดออกไปแล้วเนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนคำถามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายครับ จงบอกชื่อ จังหวัดครับ
นครสวรรค์
ภูเก็ตค่ะ
โอเค
จันทบุรีจ้ะ
โอเค
สุราษฎร์ธานีค่ะ
โอเค
ขอนแก่นครับ
ครับผม
เชียงรายค่ะ
นี่มันบ้านเกิดหมดเลยป่ะเนี่ย
บ้านเกิดพี่
อ่ะ
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
อ้าว
อ้าว
คนไหนเนี่ย
คนอะไรนะ
แพร่ค่ะ
แพร่
แพร่
ต้องดังนิดนึงครับดังนิดนึงนะตะโกนเลยตะโกนเลยอ่ะ
นครปฐมครับ
ครับผมมันต้องชัดๆอย่างนี้ อะไรนะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
สุพรรณบุรีค่ะ
โอเค
บนครับ
โอเค
เลยค่ะ
โอ้
อุดรธานีค่ะ
โอเคเอ้ยมันไม่ซ้ำเลยนะคืออันนี้ทุกคนอยู่คนละจังหวัดมันเลยไม่ซ้ำใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
นับว่ายังไม่หมดนะฮะอ่ะต่อครับ
เชียงใหม่
ช่วยกันจำด้วยนะ
ยะลาค่ะ
ยะลา
บึงกาฬจ้า
กระบี่
พัทลุง
โอเค
พังงาค่ะ
โอเค
กรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้โห
ไอ้กรุงเทพรอดมาได้ไง
เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์
นครราชสีมาครับ
โอเค
หนองคายครับ
นนทบุรีค่ะ
เฮ้ยนนท์ยังไม่โดนอีกเหรอ
ลำปางครับ
เฉียด
ลำปาง
พิษณุโลกค่ะ
โอเค
เลยค่ะ
เอาเลยไปแล้ว
เลยไปแล้ว เลยเข้าหัวเลยเข้าหัว
เลยพี่จำได้แม่นเลยรอบแรกมีคนไปแล้วเลยเนี่ย
เลยค่ะ
การจะเป็นสุดยอดพ่อครัวมันต้องมีความรู้รอบตัวด้วยนะพี่ลืมบอกว่าพอมีคนโดนคัดออกไปแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนคำถามนะครับแต่ถ้ายังไม่มีคนทายผิดเนี่ยเราจะวนไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
อ่ะมาคำถามที่สองครับจงบอกชื่อผักครับ
คะน้า
โอเค
ผักบุ้งค่ะ
โอเค
กะหล่ำปี
โอเค
ผักตบชวา
ผักตบชวามเป็นผักปะวะมันเป็นผักปะอ่ะมันเป็นผักแล้วกันนะก็มันมีคำว่าผักอ่ะ
โหระพาครับ
โหระพาอ่ะโอเค
ผักกาดขาวค่ะ
โอเค
ใบสาระแหน่ค่ะ
โอเค
สาระบรอกโคลี่ค่ะ
โอเคครับ
ผักชีครับ
โอเค
กะเพราครับ
โอเค
เห็ดค่ะ
เห็ด
เอาเห็ดหมดเลย
ตะลึงครับ
อะไรนะ
ตะลึง
ตะลึง
ตำลึง
เอาดีๆให้อีกที
ตำลึงตำลึงพี่
ตำลึง เอา
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นผักปะ
ผลไม้
เป็นผลไม้
เอ้า
มะเขือเทศเป็นผักหรือผลไม้
ผลไม้
เป็นผักค่ะ
เป็นผัก
ผักที่เป็นผัก
อนุโลมแล้วกันอ่ะวนมาอีกรอบครับคนแรกครับ
บอกชอย
บอกชอยอีหยังวะ กวางตุ้งอ่ะคนที่สองครับ
ผักยาวค่ะ
โอเค
มะละครับ
ครับผม
ผักกระเฉด
มะเขือ
ผักกระเฉด
อันนี้ตุ๋นอ่ะผักกระเฉดโอเค
มะเขือยาวค่ะ
มะเขือยาวมะเขือกับมะเขือยาวนะ
ไม่มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะโอเคอ่ะ
ฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองนี่มันเป็นผักไหม
เหมือนมะเขือเทศอะค่ะ
ใช่
หยวนหยวนนะอ่ะหยวนหยวน
แตงกวาค่ะ
แตงกวา
ถั่วงอกครับ
ถั่วงอก
กระเฉดน้ำครับ
กระเฉดน้ำ
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอม
อัญชันครับ
อัญชัน
อัญชันเป็นดอกไม้
อัญชันมัน ดอกไม้ไม่ใช่อัญชัน
มันกินได้นะพี่
กินได้มันเป็นหมวดผักนะพี่
อัญชันมันนับเป็นผักเหรอ
เป็นสมุนไพร
มันก็กินได้นะพี่
เป็นสมุนไพร
เอาไม่รู้ว่ายิงไปแล้วอ่ะ
จบแล้ว
ข้อหาตอบไม่คุ้น อ่ะ จงบอกชื่อเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันวงมันจะเริ่มมานะเราจะเริ่มเอาที่มันแบบเข้มข้นขึ้นนิดนึงจงบอกชื่อ อาหารตามสั่งครับ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ผัดคะน้าค่ะ
ผัดคะน้า
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ต้มยำค่ะ
ต้มยำ
ราดหน้าฮะ
ราดหน้า
คะน้าหมูกรอบค่ะ
คะน้าหมูกรอบ
ข้าวไข่เจียวค่ะ
ข้าวไข่เจียว
แหนมผัดไข่ค่ะ
แหนมผัดไข่
ผัดพริกแกงครับ
พริกแกง
ข้าวคลุกกะปิครับ
ข้าวคลุกกะปิมันตามสั่งเปล่า
มันมีแต่น้อยน้อย
มันส่วนใหญ่แล้วร้าน
มันมีแต่น้อย
มันจะเป็นร้านเดี่ยวๆนะคะ
ข้าวคลุกกะปิ ไม่ใช่ไม่ตามสั่งข้าวคลุกกะปิคือข้าวคลุกกะปิเครื่องมันจะมีหลายอย่างมันต้องทำเตรียมไว้ มันไม่ใช่ตามสั่ง
ตามสั่งคือทำเลยไงมีของ
ตามสั่งคือมันต้องทำเลยนะไปก่อนนะข้าวคลุกกะปิ ตอนนี้วงเริ่มจะมาแล้วเราจะใช้คำถามที่มันเข้มข้นขึ้นนิดนึงเมื่อกี้เราหมวดของกินไปแล้ว ทีนี้การที่เราจะเป็นสุดยอดพ่อครัวได้เราต้องมีอาวุธนะครับจงบอกชื่อปืนใน Free Fire ครับ
สกาค่ะ
สกา
XM8
XM8
AK ครับ
โอเค
M ครับ
M อะไรครับ
M ครับ
AWM โอเค
ฟาร์มาสค่ะ
ฟาร์มาส
ขา98ฮะ
ขา98
AN ค่ะ
AN อะไรครับ
AN 94ค่ะ
AN 94
อุ้ยเฉียดเฉียด
MP40 ค่ะ
MP40
M79 ค่ะ
M79
M14 ค่ะ
M14
M500 ค่ะ
M500 เฮ้ยเอาคนแรก
G18 ค่ะ
G18
บาเลตครับ
บาเลต
ก๊อก18
ก๊อก10
แล้ว
ไป
ก๊อก18
ลืม
ก๊อก18ไม่น่าเลยคนเสบียงก๊อก18
อยู่เอ๊ะทำไมไม่เอามาเออลาบวช
มาต่อกันที่รอบที่5นะครับเมื่อกี้พอดีวงบีบเลยต้องสร้างห้องใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ที่แจ็คตอบมาอัญชันปรากฏว่ามันเป็นผักจริงๆนะครับเป็นผักพื้นบ้านก็อาจจะไม่คุ้นนิดนึงก็เลยให้แจ็คเกิดใหม่อีกรอบนึงแล้วก็มาเล่นกิจกรรมนะครับก็ปรบมือนิดนึงฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะฮะกรรมการตัดสินผิดอ่ะส่วนในคนที่อยู่ข้างบนนี่อันนี้คือตายไปแล้วนะรอบเมื่อกี้อันนี้มายืนโชว์ตัวด้วยความภาคภูมิใจนะครับ
อายค่ะ
ก๊อก18นะมาต่อกันที่รอบที่5นะครับกับการค้นหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวหัวป่า รอบนี้นะครับคำถามของเราก็คือจงบอกชื่อกีฬาครับเริ่มครับ
บาสเกตบอลครับ
บาสเกตบอล
วอลเลย์บอลครับ
วอลเลย์บอล
แบดมินตันค่ะ
แบดมินตัน
ไอซ์สเก็ตค่ะ
ไอซ์สเก็ต
เทนนิสค่ะ
เทนนิส
ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำ
ฟุตซอลค่ะ
ฟุตซอล
เปตองค่ะ
เปตอง
ฟุตบอลค่ะ
ฟุตบอล
พายเรือครับ
พายเรือ
มีกีฬาครับมีครับ
อ๋อ
มีนะพายเรือพายเรือเล่นในคลอง
ชอบเล่นคำตอบแบบปากเสียว
อ่ะคนสุดท้ายครับ
เจ็ตสกีครับ
เจ็ตสกีอ่ะคนแรกอีกรอบครับ
เซปักตะกร้อครับ
เซปักตะกร้อ
ยูโดฮะ
ยูโด
อ๋อหนูเหรอวอลเลย์บอลค่ะ
วอลเลย์บอล
ไปแล้ว
วอลเลย์บอลไปยังไปยัง
ไปแล้วพี่
ไปแล้ววอลเลย์บอล
มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
วอลเลย์บอลโอ้น่าสงสารเขานะครับวอลเลย์บอลเราก็เสียแม่ครัวไปอีกหนึ่งคนแต่ว่ากิจกรรมก็ต้องดำเนินต่อไปครับในรอบนี้ครับให้บอก ยี่ห้อรถครับ
โตโยต้าครับ
โตโยต้า
แลมโบกินี่ฮะ
แลมโบกินี่
ยามาฮ่าค่ะ
ยามาฮ่า
เบนซ์ค่ะ
เบนซ์
อะไรวะ
5 4 3
ฮอนด้าค่ะ
ฮอนด้า
เฉียด
ฟอร์ดค่ะ
ฟอร์ด
ฟอร์จูเนอร์
อะไรนะ
ไม่ใช่
อะไรนะขออีกทีครับ
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ไม่ใช่นะลูกนะฟอร์จูเนอร์เป็นรุ่นนะครับแต่ว่ายี่ห้อนี่คือโตโยต้า ถ้าคนต่อไปนี่จะตอบอะไรเนี่ย
วีโก้
คนต่อไปคือรอดไปฉิวเฉียดนะคือคนแรกก็ตอบผิดนะ อ่ะ การแข่งขันเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ จงบอกชื่อ ผลไม้ครับ
แอปเปิล
แอปเปิล
องุ่น
องุ่น
บลูเบอรี่ค่ะ
บลูเบอรี่
มะเฟืองค่ะ
มะเฟือง
ชมพู่ค่ะ
ชมพู่
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าว
แก้วมังกร
แก้วมังกร
กล้วยครับ
กล้วย
มะขวิดครับ
มะขวิด มะขวิดมันเป็นอีหยังวะ
มันคล้ายๆมันป่า
โอเคโอเค คนสุดท้ายขยับมาตรงนี้ครับคนสุดท้ายเดินมาคนเดียวพอมาช่องนี้มาช่องนี้
เปลี่ยนรูเปลี่ยนรู
อ่ะยังไม่จบครับวนมาที่คนแรกครับ
มะยม
มะยม
กีวี
กีวี
ลิ้นจี
ลิ้นจี
มะไฟค่ะ
มะไฟไปยัง
ยัง
กรรมการช่วยข้างบนช่วยฟังด้วยนะอ่ะ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
มะปรางค่ะ
มะปราง
คือ
5
ราสเบอร์รี่
4ราสเบอร์รี่
ได้
ฝรั่ง
ฝรั่ง
แอปเปิลครับ
แอปเปิลไปยัง
ผมคนแรกของผมเอง
แอปเปิลแอปเปิลเหรอ
ไม่
เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบแล้วเขาก็ได้จากไปอีกรอบนะฮะไม่น่าเลย
โอดเรือ
โอ้
5 minutes later.
มารอบนี้6คนสุดท้ายนะครับผู้รอดชีวิตกับการค้นหาสุดยอดพ่อครัวแล้วก็แม่ครัว แม่เข้มข้นเหลือเกิน ส่วนในข้างบนนั่นคือตายไปแล้วนะฮะอันนั้นมายืนประกอบฉากเฉยๆ ขอเสียงหน่อยฮะข้างบนฮะ เหมือนมันดีใจกว่าคนข้างล่างยังไงไม่รู้อ่ะ
คนข้างล่างนี่กดดันเลย
คนข้างล่างนี่ลุ้น
มากเลย
ครับข้างบนนี่สบายใจไปแล้วนะฮะ อ่ะข้างล่างพร้อมนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้คำถามจะเจ้มจนมากขึ้นกว่าเดิม บอกเลยว่าคำถามบางคำถามอาจจะนำมาใช้ซ้ำนะครับเนื่องจากว่าคำถามที่เตรียมไว้หมดนะฮะ มันไม่ตายกันสักทีนะครับ 1,000 บาทนี้แย่งชิงกันได้ดีมากอ่ะมาครับคำถามนี้ครับถามว่าจงบอกประโยชน์ของรัฐบาลชุดนี้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่รู้
เอาใหม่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  อันนี้อาจจะยากไปนะอาจจะตอบกันไม่ได้นะเอาใหม่
ผมไม่รู้จักพี่
คัด
5 minutes later.
รอบนี้
เครียด
เราจะใช้คำถามซ้ำแล้วนะครับและคำถามนี้ คุณต้องตั้งสติดีๆเพราะมันมีทางที่จะตอบซ้ำกันนะครับ พร้อมนะครับ สิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยครับในเกม Free Fire ครับ จงบอกชื่อเมืองครับคนแรกเริ่มครับ
หอนาฬิกาครับ
หอนาฬิกาครับ
พีคครับ
พีค
โพชิโนะ
โพชินกครับ
หมู่บ้านริมน้ำ
หมู่บ้านริมน้ำ
โรงสีค่ะ
โรงสีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใครเก็บจานให้แม่ฮะ
แม่ว่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมไม่ปิดตู้เลยนะเก็บในตู้ใช่ไหมโอเคโอเคจะได้ฝุ่นจะได้ไม่จับนะฮะอ่ะคนแรกเริ่มครับ
โรงไฟฟ้ามาครับ
โรงไฟฟ้ามาครับ
เกาะแก้วครับ
ผมเชื่อว่าต้องมีบางคนเปิดแผนที่อยู่อะตอนเนี้ยอ่ะเกาะแก้วครับคนที่สามครับ
เคลาตันค่ะ
เคลาตันครับอ่ะ
ริมเขื่อนครับ
ริมเขื่อนครับ
โรงงานค่ะ
โรงงานครับวนไปที่คนแรกครับ
เขตเพาะปลูกครับ
เขตเพาะปลูกครับ
ลงสี
ลงสี
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอ้จบแล้ว
ลงสีไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคือมันมีประเด็นนิดนึงคือว่าเราบอกชื่อเมืองแต่เขตเพาะปลูกนี่มันเมืองไหม
เมือง
มันก็นับเป็นเมือง
มันก็นับเป็นเมือง
ใช่อยู่ในพื้นที่
คือเอาเป็นว่ามันเป็นชื่อแผนที่ตรงจุดในแผนที่แล้วกันนะตรงจุดต่างๆนี้แล้วกันนะบางอันมันอาจจะไม่เป็นเมืองนะอ่ะเราก็หยวนนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือลงสีมันไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเติม
ไม่น่าเลยพี่ไข่ตุนเห็นกันอยู่ลัด
ไม่น่าเลย
มาอยู่กับก๊อก18
บอกเลยว่ามันยังไม่จบนะครับชื่อเมืองยังมาต่อนะฮะ คนแรก เอ้ยไม่ดิเราต้องคนสองสิ
ต่อไปพี่
คนสองต่อเริ่มครับชื่อเมืองครับห้ามซ้ำกับเมื่อกี้นะ อะไรนะ
สนามยิงเป้า
สนามยิงเป้าครับผม
อู่เรือ
อู่เรือครับ
โคตาตัวค่ะ
โคตาตัวก็มาคนแรกครับ
สุสานครับ
สุสานครับ
โรงเก็บเครื่องบิน
โรงเก็บเครื่องบิน
โอ้
โอ้โห
5 4 3หอดูดาวไปยังครับ
ยังครับ
ยังครับโอเคคนสุดท้ายครับ
คาตู
คาตูคาตูไปยังครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
คาตูไปแล้วนะทำท่า bye bye หน่อย bye bye หน่อย
ลาบวช
เอาไม่ปรบมือเอาชอบใจเอาได้ เอาล่ะ
เมืองหมดแล้ว
หมดหรือยังหมดหรือยัง
หมด
เหลือเมืองนึงพี่
เหลือเมืองนึงเหลือเมืองนึงเอาถ้าเมืองนึงมันก็ไม่แฟร์ไว้คนแรกตายแน่เหลือเมืองนึงเนี่ย
ผมตอบได้ผมว่าตอบได้น่าจะใช่น่าจะใช่
ผม
มันเหลือตั้งหลายเมืองมันเหลือหลายเมืองที่พี่ฟังอยู่อ่ะ เหลือหลายเมืองยังไม่จบครับมา
เขตบิมาสกิครับ
บิมาสกิครับ
โอ้เคปทาวน์ไปยัง
เคปทาว
น่าจะไปแล้วนะ
เคปทาวไปแล้วปะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนะพี่
เคปทาวไปยังใครตอบเคปทาว
เคปทาวยัง
ไปแล้ว
ยังครับ
ใครตอบอะใครตอบเคปทาว
ไม่ได้
เมื่อกี้เขาตอบเคป
อ๋อเขาจะตอบ
แต่พี่รู้สึกว่ายังนะเคปทาว
ยังนะเคปทาว
ยังอ่ะคนที่สามครับ
หมดแล้ว
หายแล้วหมด
ยังไม่หมดครับมันยังไม่หมดฮะ
เหลือเมือง
ยังไม่หมดหรอ
ยังไม่หมดครับ5 4 3
ที่อื่นนะ
2 1
โอ้
โอ้ไม่น่าเลยท้อน้ำสดโอ้
น้ำท้อสดพี่
ท้อน้ำสด
ท้อสดพี่
ท้อสด
ผมขอถามหน่อยว่าเฉพาะในแผนที่เกาะสวรรค์อย่างเดียวหรือเปล่า
ที่เราอยู่
ไม่ครับจริงๆมันก็ต้องได้ทุกเมืองเพราะว่ามันอยู่ใน Free Fire
ตายฟรีเลย
มาเป็นกรรมการเถอะมาเป็นกรรมการเถอะ
แล้วเพิ่งมาบอกด้วยนะเพิ่งมาบอกด้วย
โอ้โห
เพิ่งก็บอกตอนตายอ่ะเพราะฉะนั้น ใครครับเนี่ยสองคนนี้ใครครับเนี่ย
ผม
หนุ่ยกับใครครับ
เฟิร์นค่ะ
หนุ่ยกับเฟิร์นนะฮะใครจะได้ไป 1,000 บาทนี้เพราะฉะนั้นเราจะใช้สิทธิ์ในการเปลี่ยนคำถามนะครับคำถามนี้จะเป็นคำถามสุดท้ายเรายังคงอยู่กับเกม Free Fire เหมือนเดิม คำถามนี้นะครับขอถามว่า จงบอกชื่อปืนใน Free Fire ครับ เริ่มครับ
MP5 ครับ
MP5 พี่จะไม่ชี้แล้วนะ ตอบสลับกันเลยนะครับ อ่ะ MP5 ครับ
M14 ค่ะ
M14
สกาครับ
สกา
AK
AK
AWM ครับ
AW
ก๊อก18
ก๊อก18 ชื่อนี้มันแสลงใจ
เจ็บปวด
ต่อครับ
USP ครับ
USP ครับ
M500
M500
M79 ครับ
M79 5
Hand Cannon
Hand Cannon
MP40 ครับ
MP40
กอซ่า
กอซ่า
ขา98ครับ
ขา98
M249
M249 เอาเว้ยวันนี้มีใครยอมใครครับ หนุ่ยครับ
M1889 ครับ
เดี๋ยว อะไรนะ ให้อีกทีนึง
เดี๋ยว M1887 ครับ
M1887 อ่ะเฟิร์นครับ
SVD ค่ะ
SVD
VSS ครับ
VSS
SKS
SKS
อะไรวะ
นับ
5 4 3 2 1
ครับแมกนัมแมกนัม
แมกนัมแมกนัมไม่มีฮะแมกนัม ไม่ได้เลย เห็นกันอยู่ลัด
กอซ่าทำไมไม่มีใครเอา
Desert Eagle หรือเปล่า
ใช่
แมกนัมไม่มีนะ โอ้โห
ด้วย
เมื่อกี้หนูกำลังจะพูดว่า plasma gun เลยตอนแรก
Plasma Gun ก็ยังอยู่นะUMP อ่ะ
UMP ไปแล้ว
ไปแล้ว
หน้าไม้ด้วย
แล้วปืนใหม่อะไม่ปืนใหม่ไม่เอากันอ่ะ
ปืนใหม่หนูกำลังจะเอาหนูจะเอาต่อจากพี่หนุ่ยเมื่อกี้
โอเคก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ สรุปว่าเป็นสุดยอดแม่ครัวน้องเฟิร์นนะครับโอ้ปรบมือฮะ
หารด้วยค่ะ
1,000 บาท เดี๋ยวข้างบนเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยกระโดดย่องๆเนี่ย
ข้างบนดีใจอะไรครับข้างบนข้างบนดีใจอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ตังค์เขาเฟิร์นเขาจะแบ่งให้ผมใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราหารกับน้องเฟิร์น
คนละร้อย
เ